YimYamFamily
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยกับพ่อบอมนะคะ มารับหนูยิ้มหนูแย้มจากโรงเรียน
แม่ปุ้ยถาดพิซซ่าที่ของอลีนอ่ะมันเล็กเท่านี้เลยเล็กเท่าอันนี้มันขรุขระเนี่ยประมาณนี้เลย
อร่อยไหมคะ
พิซซ่าอร่อยมากมันแย้มทีมแย้มได้ฮาวาเอียนคู่คุณครูของแย้มจะแบ่งกันเป็นทีมทีมประมาณหกทีมน่าจะใช่นะคะทีมแย้มอ่ะได้ฮาวาเอียนกับชีส
ว้าว แล้วทีมหนูยิ้มล่ะคะ
ได้แค่ ทีมยิ้มได้สามถาด
โอ
แล้วก็ได้ชานมไข่มุกก่อนเพราะทีมยิ้มมีเจ้าของวันเกิดอยู่ในโต๊ะอยู่ในกลุ่ม
้ มีอลิน อ๋อ
อลินอลินกิน
หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ มาเล่างานวันเกิดของหนูยิ้มของเพื่อนหนูยิ้มหนูแย้มก็ชื่อว่าอาลินนะคะว่า ว่า วันนี้อาลินได้เอาพิซซ่ากับชานมไข่มุกมาเลี้ยง แล้วก็วันนี้เป็นวันที่หนูยิ้มหนูแย้มเรียนวันสุดท้ายก่อนปิดเทอมเย
แล้วพอ แล้วพอเปิดเทอ้มก็จะเป็นวันฮาโลวีน
ใช่ค่ะ แวะรับหนูยิ้มหนูแย้มเดี๋ยวเราจะไปแวะร้านเพชรช็อปซื้อของให้ซีซี่เลมอนนะคะ เลย นี่ถึงแล้วนะคะ เราจะมาช้อปปิ้งที่เพชรมาสาขาท่าเรือ อ้าวเด็กๆเอาของเราต้องรถเข็นเลยนะคะ ร้านเพชรช็อปนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านสัตว์เลี้ยงไม่ได้มีเฉพาะน้องหมานะคะ ก็มีน้องแมว น้องกระต่าย น้องเม่นอะไรนะคะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยตั้งใจมาดูชุดของซีซี่เลมอนไม่รู้มาหรือยังนะคะ กับสายจูงอันเก่าซีซี่เลมอนกัดแบบเทะเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะคะ สายจูงอย่างเงี้ยมีขนาดแบบเล็กอย่างนี้ด้วยนะแม่ปุ๋ยต้องใช้ขนาดแบบใหญ่ๆหนาๆนิดนึงเหมือนอันเก่าของเราอะจำได้ไหม
อ่า
ไซส์ไหนนะ ตรงนี้ตรงนี้มันจะนุ่มๆอ่ะเห็นไหมคะที่จับมันจะแบบบุขนที่มันจะนุ่มๆแม่ปุ๋ยชอบแบบนั้นเวลาซีซี่กับเลมอนกระชากเราอ่ะจะได้ไม่เจ็บ มีอะไรคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก ซีซี่กับเลมอนชอบมากเลยนะคะไส้กรอกเนี่ยมันจะแบบยำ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 เลย มีอะไรบ้างคะ
ทุกรสเลยค่ะ
เอาทุกรสเลยเหรอคะ โอ้โห ดู
มันชอบเป็นที่สุด
ใช่ค่ะมีทุกรสเลยนะคะอันนี้เป็นรสอะไรคะเนี่ย รสตับว้าวมันจะมีบอกอย่างนี้นะคะตรงนี้ ชึบนี่รสอะไร
ยิ้มแย้มไม่ดูรสไปอีกแล้วมาทุกรส
เอาแบบทุกรสมาเลยดูสิ นี่ทุกคนแม่ปุ๋ยเจอกระดูกวัว นี่กระดูกวัวเอาไว้ให้ซีซี่กับเลมอนแทะเพลินๆนะคะ
แต่มัน
ชอบไปกัด แบบ กล่องไฟที่รั้วของเราอะ พังหมดเลย
มันแข็งดี
ใช่ค่ะอะไรอ่ะ
สนุก
เอ้ยน่ารักนะ
เอาได้ไหมสองอันพอหมดแล้วอันนี้อัน
ได้ค่ะ หมดแล้วและตรงนี้นะคะแม่ปุ๋ยได้เป็นเหมือนหูวัวค่ะเอาให้มันกัดแทะเล่นๆแม่ปุ๋ยพยายามจะหาแบบอะไรที่มันให้มัน
สองอัน
กัดแทะเล่นๆไม่เบื่อง่ายเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไล่กัดสิ่งของใช้ในบ้านของแม่ปุ๋ยหมดเลย ต่อไปเรามาดูสายจูงนะคะ อันนี้สีเขียว ต่อไปเดี๋ยวแป๊บนึงหนูยิ้มลงเลย
มาดามคนอื่นเออ
อันนี้สีม่วง อ่ะ ลง แม่ปุ๋ยนะคะ ชอบตัวนี้เพราะว่าตรงที่รูจับน่ะ ที่ที่เราใช้มือจับ มันจะบุขนพองๆ จะทำให้เวลาน้องหมากระชากเราอ่ะ จะได้ไม่เจ็บนะคะ โอ้ แล้วมีข้อตรงเนี้ยแข็งแรงมากค่ะ เคยใช้ละ ไป นี่เราได้เยอะแล้วนะ ป้าเดี๋ยวเราไปดูเสื้อให้น้องหมากัน เจอแล้วเหรอ เบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ด นี่เบอร์สี่เห็นไหมคะ
เอาสี
อืม
นี่แหละแม่ปุ๋ยเบอร์สามสิบสอง
นี่เบอร์สิบสอง อ่ะฮะฮะฮะ อันนี้เบอร์อะไร นี่เบอร์อะไรนะ นี่เบอร์ห้า แม่ปุ๋ยนะคะ จะเลือกเสื้อเสื้อผ้าที่มันแบบเป็นผ้าสำลีอุ่นๆหนาๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศบ้านแม่ปุ๋ยที่เชียงใหม่อะค่ะ จะหนาวมากตอนเช้า ก็เลยต้องซื้อ อันนี้ โอ้ นี่เบอร์แปดละ เจอเบอร์แปดแล้วนะ
ใช่
เบอร์แปดก็โอเคนะ เจ็ดกับแปด
เอาเบอร์
อันนี้เบอร์หก
อ่า
นี่เบอร์อะไร เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ด เบอร์แปด อืม เจอเบอร์แปดละ เอาเบอร์แปดไปก็ได้ค่ะเนี่ย เบอร์แปด
โอเค
ไปแปดโอ้ฝั่งนี้ก็มี โอ้ย อันนี้ชุดแฟชั่นโอ้ย อันนี้สวยเนอะนี่น่ารัก ชุดแฟชั่นค่ะ เป็นรูๆสีจี๊ดมาก ถูกใจให้ปุ๋ยมากเลย เบอร์อะไร เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์หก
อ๋อ เบอร์หกเล็กไป
อ่า
โอ้โห มีรุด มีเสื้อเมซอนด้วย <laughs> แฟนต้า
แม่ปุ๋ยเอาทั้งหมดนี้ออกได้ไหมยังเจอลายหนึ่งที่ยังชอบ
ไหน อ่าหัวใจเบอร์อะไร
เบอร์แปด
เบอร์แปดเหรอคะ ไหนดูสิ อืม เบอร์แปดโอเคได้และหัวใจน่ารักเออมีแพนด้าก็น่ารักนะ
แล้วก็แพนด้านี่ ยังเอาอันนี้สองก็อยากได้อันนี้อ่ะ
เอาด้วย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  มีมีข้างหลังนี่ก็มี หนูยิ้มหยิบเลยค่ะ นี่ไงข้างหลัง
แต่หัวใจหมดแล้วแม่ปุยมันตกอยู่บน
ไม่เป็นไรหยิบมาเลย ได้เสื้อผ้าหรือยัง
ได้เสื้อกันขนมาหนึ่งตัวค่ะ
โหหนูแย้ม
เสื้อกันขน
ได้เสื้อกันขน เสื้อกันขนนี่คือ เวลาน้องหมาใส่จะแบบปิดมิดชิด แบบเป็นกางเกงขายาว เสื้อแขนยาวเหมือนของคนเลยอย่างนี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปลองใส่ให้กัน
ตัวหนึ่งแล้วมันเป็น
ได้แล้วของเลมอน โอ้ยสีจี๊ดมาก
ของซีซี่นี่สายจูน
เดี๋ยวเราไปลองใส่ให้มันเลยเนาะอุ้ยน่ารักมาก อ่ะ ครบแล้วเนาะไป
กว่าจะได้เสื้อกันขน
เนี่ยได้ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะได้เสื้อนะคะเสื้อกันขนเสื้อกันหนาว
กันขนสองตัว
ได้หูวัว
ได้กัน
ได้อีก
ได้ไส้กรอกได้กระดูกวัว
ได้ไส้กรอกรสต่างๆ นี่
ได้กระดูกวัว
ได้สายจูง ได้ขนม
ได้กระดูกวัว
ได้กระดูกวัว นี่คร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ปุ๋ยไปจ่ายเงินก่อนนะคะ